สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ พ้อกับผมมื้อนี้ครับจารย์อาร์ม Channel ครับ มาผู้เดียวครับมื้อนี้ครับว่ามีเมี่ยงหมูครับ เมี่ยงหมูนะครับเมี่ยงหมูย่าง นะครับสามชั้น สามชั้นอันนี้เป็น เอ่อ ไอ สันคอนะครับเสียงส่งแปลกๆใช่ไหมครับส่งสีคือจังสีไข่นะครับ เครื่องเคียงมีหลายครับ หอมแดงครับตะไคร้ครับตะไคร้ อ่านี่ขิงครับกระเทียม พริกครับลูกโดดครับบักนาวครับ บักนาวมีบัก ถั่วดินครับ โหระพาครับสาระแหน่นะครับต้นหอมผักชีแล้วก็อ่า เขาเป็นผักหยังผักสลัดบ่ผักสลัดครับน้ำจิ้มนี่เฮ็ดเองหมดเลยนะครับนี่เฮ็ดเองหมดเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดครับเป็นสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดครับใส่ครับอ่าถั่วตัดตำถั่วตัดใส่นะครับเผ็ดๆมาครับมา โอ้หลายโอ้น้ำลายไหลเห็นงานเห็นงานในมือครับมือนี้ น้ำเลยครับอันแรกครับคำใหญ่ๆว้า มาครับมา หยิบใส่ ใส่หลายๆอย่างโหลดครับมาอันใดก็ใส่อันนั้นแหละ มาครับ อืม คำซ้ำนี่ บักพริก พริกกระส่ง ใส่หลายแล้วดิครับ พริกกระส่งใส่หลายแล้วได้เอามาใส่อีก มามา คำใหญ่ๆ อู้ ผักกาอะไรขาดครับ จักผักยังเนี่ยดอกเต็มอยู่ มาครับมา หมูใส่หลายๆรสกินเอาดอก มาครับ มือพี่น้อง อืม มาครับมา <laughs> คำตาสวดครับคำตาสวดมึงดูพี่เข่าลมบอกอู้ผมบ่ลมเด้อ โอ้เอาทางไหนหรอ อืม สองคำครับ อืม อืม จุ่มใส่ข้าวปุ้นครับ ง่ายๆผักนะครับนี่ ผักมันง่ายพด ปลากับพริกแม่ เผ็ดเผ็ดขาดเนาะว่างมานี่ละ หยิบใส่เอา อืม ปะเผ็ดขัดครับ เผ็ดที่สุดเลยแต่ก็แซ่บครับถามว่าเผ็ดกับว่าแซ่บครับ ต้องใส่เผ็ดครับ มา มาครับมา คำยังไง อืม หูบครับอันนี้ หูบเอา อืมมาครับ อืม โอ้งามงามครับ อืม นะครับพ่อ เมนูนี้จะช่วงเห็ดง่ายอยู่ครับแต่ว่าเครื่องมันหลายครับ เครื่องหลายจะแซ่บครับ ข้าวปุ้นขอบ่ใส่นะครับข้าวปุ้นเดี๋ยวกินน้ำกลนเอาไม่ไหวครับคำใหญ่บด มาครับใส่อีก อืม มาวันนี้ อู้ นะครับมาสองคำครับคำนี้ ครับ มาผ่าน สุดยอด ถึกใจครับครับ อืม ทั่วดินน้ำมันหน่อยโพดครับบักพริกกระชิมเมื่อละสองคำหนึ่ง คำไง นะ มาพี่น้อง อ่า แบบนี้คำบักไงเลย มาครับมา หาส้มหน่อยลงครับบ่หลมปาก อืมครับ สามชั้นกรอบๆ อ่า โอ้ นะครับ สักเลย เห็ดปลาหยากเลยครับพี่น้อง ประเทศน้ำผม น้ำจิ้มมีตามน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ กระเทียมพริกขี้หนูครับ น้ำตาล มะนาวน้ำปลาครับหากผักชีเล็กน้อยครับแล้วกระเทียมขั้นใช้ถั่วตัดครับตั้งสีออกมันๆครับสีแซ่บ เครื่องเคียงกับมีครับหอมแดงครับ ตะไคร้ขิงกระเทียมบักพริกบักนาวถ้าว่ามีบักนาวเอาบักม่วงชมก็ได้ครับแล้วก็สำคัญทั่วครับ ถ้าเป็นบักไอ้ บักม่วงในในบักม่วงหินไอ้ในในบักม่วงหิมพานต์นี่สีแซ่บแซ่บก็นี่ครับถ้าเป็นในบักม่วงหิมพานต์ แต่ว่าของผมบ่มีนะครับเอานี่แหละง่ายๆครับนำเลย อืม นะ ปากเลียโบกกูดูน้องผม กินที่ปากลำบากที่เอ็นคอเนาะเขาว่าเนาะอืม อืม อันคือง่ายปวด คือสิบหลุม คือจะได้สองคำครับหาชุ่มคำเดียวครับ ถ้ามีผักไอ้ อย่างน้อ อันที่ไอ้หอมๆเขียวๆหน่อย ผักแพรว มีผักแพรวด้วยครับ ใส่ลงไปน้ำหนือถือใจครับไม่ได้ว่าหาซื้อว่าอะไรครับผักแพรว ปาดเผ็ดครับ ตั้งจิตตั้งไห้ละมือนี่ มา อู้แตกแตก มาผ่าน โอ้เงี้ยแตกครับ เผ็ดครับ มามา เผ็ดครับ น้ำน้อยครับ โอ้เบิ่งครับ น้ำตาครับ เผ็ด โอ้ มา นำต่อครับช่วงสีอิ่มแล้ว ช่วงสีอิ่มแล้ว เผ็ดคักพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมกดติดตามผมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ผมนำนะครับ เป็นกำลังใจผมนำนะครับคลิปต่อไปผมเห็นหยังกับพี่น้องสามารถแนะนำได้นะครับเด้อใต้คลิป อย่าเฮ็ดหยังครับเฮ็ดน้ำพี่น้องกันแหละครับให้มันดีให้พี่น้องถึกใจ นะครับ มา คำสุดท้ายเด้อพี่น้อง คำสุดท้าย อู้เผ็ด เหงื่อออกพี่น้องอื้อ สะสะอยู่ เนี่ย เข้ามาบัดนี้ มา งัด อืม มาตรฐานครับ ลืมเจ็ดชูครับมือนี้ <laughs> มาพี่น้อง ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับเด้อกด subscribe ครับเป็นกำลังใจผมนั้นครับ มื้อนี้ผมจารย์อาร์ม Channel ขอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ